KineMaster เขาอัปเดตใหม่นะครับ ภาษาก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จะดูยากนิดนึงนะครับพี่ชาติจะพามาเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ มาเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับพี่ชาติก็จะพามาเปลี่ยนภาษานะครับ ใน KineMaster นะครับ เวลาที่ KineMaster เขาอัปเดตใหม่นะครับ ภาษาก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จะดูยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่ชาติจะพามาเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ มาเลยครับ เมื่อเราเข้ามาในโปรแกรม KineMaster แล้วนะครับ เมื่อมีการอัปเดตโปรแกรมใหม่ เมนูที่เราใช้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่นะครับ เมนูกลมๆตรงนี้นะครับ เราจะหาวิธีการเปลี่ยนใน KineMaster นะครับ ไม่มีนะครับ วิธีเปลี่ยนภาษานะครับ เนี่ยนะครับ กดตรง layer นี้ก็จะเป็น Media Effect นี่ครับ Sticker Tag นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ พี่ชาติจะมาบอกวิธีนะครับ เปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ ตรงเมนูตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ออกมานะครับ แล้วเราก็มาที่นะครับ การตั้งค่าของเครื่องนะครับ แล้วก็การจัดการระบบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงภาษาและการป้อนข้อมูลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาติ๊กใหม่นะครับ ทีแรกก็ภาษาไทยอยู่นะครับ แล้วก็ติ๊กให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ใหม่นะครับ ออกไปนะครับ แล้วเราก็มาติ๊กใหม่อีกรอบนึงนะครับ เป็นภาษาไทย นี่นะครับ ทีนี้เราก็กลับไปที่โปรแกรม KineMaster นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เราก็กดเข้ามาในโปรแกรม KineMaster ใหม่นะครับ อีกรอบนึงนะครับ เป็นไงครับ เมนูเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ นี่นะครับ เมนูทุกอย่างก็เป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ถ้าคลิปนี้ของพี่ชาติมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชาติได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
One, two, three, come on!